คุณเคยไหม ในวันที่กระเป๋าแห้งสนิท เงินในบัญชีแทบไม่พอจ่ายค่าเช่า คุณรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบมันมืดมิดไปหมด มองไปทางไหนก็เจอแต่ปัญหา จิตใจมันห่อเหี่ยว ไม่อยากทำอะไรทั้งสิ้น ผมเคยเจอสถานการณ์แบบนั้นครับ จำได้ว่าตอนนั้นเพิ่งเริ่มต้นธุรกิจใหม่ ทุกอย่างมันดูสดใส แต่แล้วก็เจอปัญหาลูกค้ายกเลิกงานกลางคัน เงินทุนที่เตรียมไว้ก็ร่อยหรอลงเรื่อยๆ ผมเครียดมาก นอนไม่หลับ กินอะไรก็ไม่ลง ความคิดในหัววนเวียนอยู่แต่เรื่องเงิน จนลืมไปว่ายังมีสิ่งสำคัญอื่นๆ อีกมากมาย วันหนึ่ง ขณะที่ผมนั่งท้อแท้อยู่ในร้านกาแฟเล็กๆ แห่งหนึ่ง ผมได้ยินเสียงเด็กผู้หญิงคนหนึ่งคุยกับคุณยาย เด็กคนนั้นอยากกินขนม แต่คุณยายบอกว่าวันนี้ไม่มีเงินพอซื้อให้ได้ เด็กน้อยไม่ได้ร้องไห้ ไม่ได้โวยวาย แต่กลับบอกคุณยายด้วยน้ำเสียงใสๆว่า ไม่เป็นไรค่ะคุณยาย วันหลังค่อยกินก็ได้ วันนี้หนูมีคุณยายก็มีความสุขแล้ว คำพูดง่ายๆ แต่กลับทำให้ผมรู้สึกเหมือนโดนตบหน้าอย่างแรง ผมฉุกคิดขึ้นมาได้ว่า ที่ผ่านมาผมมัวแต่จมอยู่กับความทุกข์ จนลืมไปว่ายังมีคนที่รักและห่วงใยผมอยู่ ยังมีครอบครัวที่คอยให้กำลังใจ และยังมีโอกาสอีกมากมายรออยู่ข้างหน้า ผมตัดสินใจลุกขึ้น สูดหายใจลึกๆ แล้วกลับไปที่บ้าน เริ่มต้นวางแผนธุรกิจใหม่อีกครั้ง ผมใช้ความรู้และประสบการณ์ที่มีทั้งหมด สร้างสรรค์ผลงานที่ดีที่สุด และที่สำคัญ ผมไม่ลืมที่จะให้กำลังใจตัวเองและคนรอบข้าง ผมเรียนรู้ว่าเงินทองเป็นของนอกกาย หัวใจต่างหากที่เป็นของเรา เมื่อจิตใจเราเข้มแข็ง อบอุ่น และเปี่ยมด้วยความหวัง เราก็จะสามารถผ่านพ้นอุปสรรคทุกอย่างไปได้ และในที่สุดธุรกิจของผมก็เริ่มกลับมาดีขึ้น ผมไม่ได้ร่ำรวยเหมือนมหาเศรษฐี แต่ผมมีความสุขกับทุกสิ่งที่ผมมี ผมรู้ว่าต่อให้วันไหนที่ผมไม่มีเงินเยอะ ผมก็ยังมีหัวใจที่ยังอุ่น และนั่นคือสิ่งที่สำคัญที่สุด หากคุณกำลังเผชิญกับปัญหาทางการเงิน หรือกำลังรู้สึกท้อแท้สิ้นหวัง ผมอยากให้คุณลองมองหาความอบอุ่นในหัวใจ มองหาคนที่รักและห่วงใยคุณ แล้วคุณจะพบว่าคุณไม่ได้อยู่คนเดียวบนโลกใบนี้ และทุกปัญหามีทางออกเสมอ ติดตามเรื่องเล่าดีๆ ที่จะช่วยเติมพลังใจให้คุณได้ใหม่ในครั้งหน้าครับ